อ่าท่านผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญของ The People Show เดี๋ยวผมแนะนำก่อนเลยนะฮะอาจารย์วิจักรสองจันทร์ประธานมูลนิธิพุทธภูมิธรรมตอนนี้อยู่กับเราในรายการนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ะขออนุญาตถามเลยแล้วกันนะคะว่า
สวัสดีครับ
เออ
มูลนิธิพุทธภูมิธรรมเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ มูลนิธิพุทธภูมิธรรมนะครับ ถือว่าเป็นมูลนิธิองค์กรสาธารณกุศลนะครับ ที่ไม่แสวงผลกำไรนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่ทำความดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังให้กับชาติบ้านเมืองนะครับ ซึ่งพุทธภูมิธรรมนั้นถือว่าเป็นนามมหามงคลนะครับ มีนัยยะความหมายก็คือว่าพุทธภูมิธรรมก็คือดินแดนแห่งพุทธะที่เปลี่ยนไปด้วยธรรม
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับ ตอนนี้ตัวผมเองนะครับ ในฐานะที่ได้รับความกรุณาจากคณะกรรมการมูลนิธินะครับ ให้ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธินะครับ ก็จะ เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ผลักดันโครงการเพื่อสาธารณกุศลนะครับ ไม่ว่าจะทั้งด้านการสืบสานพระพุทธศาสนา
อืม
การช่วยเหลือเพื่อมนุษย์และสรรพสัตว์อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะเป็นสื่อกลางนะครับ ที่จะเชื่อมโยงกับทั้ง ผู้มีกำลังนะครับทั้งผู้หลักผู้ใหญ่และเยาวชนให้เชื่อมร้อยเป็นหนึ่งเพื่อเป็นกำลังให้กับบ้านเมืองครับ
ครับ อืมเป็นองค์กร
อืม
ชาวพุทธในฝ่ายฆราวาส
ครับ
ใช่ไหมฮะที่มีจิตใจเดียวกันที่อยากจะทำนุบำรุง
ครับ
พระพุทธศาสนา
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าผมจะพูดสรุปแบบนี้
ครับ
อ่า
อืม
ซึ่งประเด็นวันนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์ฮะ ก็ทราบว่าอาจารย์ถือศีลห้ามาตลอด
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแค่พูดดีทำดีก็ได้บุญแล้ว
ครับ
เออเพราะว่าที่ที่วันนี้เราเปิดประเด็นนะฮะท่านผู้ชมฮะ บางท่านอาจจะอาจจะไม่ได้ไปบวชพระ
ครับ
ใช่ไหมแต่อยากจะอยากจะทำบุญอยากจะบำเพ็ญเพียร อยากจะได้บุญได้กุศล แต่เอ๊ะฉันไม่ได้บวชพระ ฉันเข้าวัด เดือนหนึ่งอาจจะสองสามครั้งหรือบางคนก็อาจจะมากกว่านั้น อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งหรือเปล่าฮะที่อาจารย์ออกมาทำเรื่องของมูลนิธิพุทธภูมิธรรมเพราะว่าเป็นองค์กรฆราวาสทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนอย่างแรกก่อนนะครับอย่างแรกพอท่านพิธีกรพูดถึงคำว่าบุญ
ครับ อืม
เราก็อาจจะมีการแนะนำนะครับ หรือชี้แจงก่อนว่าบุญคืออะไร
อืม
บุญนั้นจริงๆแล้วก็คือความสุข ความสว่างไสว
อืม
นะครับ แล้วก็ความร่มเย็นเป็นสุข
ครับ
ซึ่งเป็นพลังงานแห่งสาธารณกุศล ถ้าพูดในทางวิทยาศาสตร์ก็คือพลังงานบวกนะครับหรือ
อืม
positive เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจว่าคือในสิ่งที่ดีแล้ว ความดีนั้นนะฮะไม่ติดอยู่ที่รูปแบบ ไม่ติดอยู่ว่าต้องห่มเหลือง
อืมเออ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 
หรือห่มขาวหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความดีถือว่าเป็นสากลนะครับและเป็นสิ่งที่
ครับ
เมื่อเรา ได้ประพฤติปฏิบัตินะครับ ในหลักของทานศีลภาวนา
อืม
จนมีความสุข มีความสว่างไสวสุขใจด้วยตนเองแล้ว
ครับ
เราก็อยากที่จะจุดประกายแล้วก็เผื่อแผ่แบ่งปัน แล้วก็ชวนกันลุกขึ้นมาทำความดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็กราบเรียนอย่างหนึ่งว่า
อืม
พอเราได้ปฏิบัติธรรมมานะสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็ได้สัจธรรมข้อหนึ่งว่า
อืม
ชื่อเสียงลาภยศเงินทองสวยหล่อนะครับ ก็ต้องจากไปในชาตินี้
อืมใช่ๆ
ก็มีแต่ คุณความดีบุญกุศลที่อยู่ชั่วนิจนิรันดรนะครับวันนี้ผมกราบเรียนนะครับว่าญาติธรรมที่ได้ชมรายการ The People Show ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์นะครับและพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าเหตุบังเอิญไม่มีในโลก
ครับ
นะครับมูลนิธิพุทธภูมิธรรมนะครับจดจัดตั้งแล้วเสร็จเมื่อวันที่ห้าเดือนห้าปีหกห้านะครับก็ถือว่าเป็นเหตุบังเอิญ
อืม
อันเป็นมหามงคลแต่ว่ามูลนิธิพุทธภูมิธรรมนั้นเนี่ยนะครับได้
ครับ
ดำเนินการดำเนินงานในนามของชมรมนะครับของภาคีข่ายมากว่าสิบปี
อ๋อ
นะครับได้ช่วยงานในเรื่องของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ครับ
มานับไม่ถ้วน
อือ ๆ ๆ
และสิ่งสำคัญที่เราจะลุกขึ้นมาทำในเวลานี้อย่างเข้มแข็งไม่เพียงการสร้างสาธารณสาธารณวัตถุเท่านั้น
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องการสร้างคน
ค่ะ
บางคน
นะครับเพราะคนเนี่ยพอคุณธรรมจริยธรรมเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับก็จะทำให้บ้านเมืองมีความร่มเย็นเป็นสุข ที่เรียกว่าให้คุณธรรมก่อนให้ความรู้ นะครับเปรียบสมัยเปรียบเสมือนสมัยก่อน
อือ ๆ ๆ ครับ
นะครับที่คนที่จะได้ศึกษาเล่าเรียนก็ไปอยู่วัดก่อนได้
อืม
อืม
ปฏิบัติก่อนเพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรากำลังคิดที่อยากจะทำนะครับแล้วก็การที่จะร่วมบุญกับมูลนิธิพุทธภูมิธรรมนั้นนะฮะก็กราบเรียนว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นเงิน
ค่ะ
แต่ว่าอยากชวนลุกชวนญาติธรรมเนี่ย
อ๋อ ครับ
ลุกขึ้นมาช่วยกันทำความดี
อืม
อือๆ
นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเรา ด้วยสภาวะของเศรษฐกิจสังคม
เศรษฐกิจใช
ค่ะ
่
โลกต่างๆเนี่ยเรามีแต่พลังงานลบ
ค่ะ
ใช่ๆ
แม้กระทั่งสื่อต่างๆปัจจุบันเนี่ยก็มีพลังงานลบมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากทำก็คือการเพิ่มพูนพลังบวกนะครับเพื่อเป็นพลังให้กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนอย่างเต็มกำลังแท้จริงครับผม
ค่ะ
โอ้ ผมชอบที่อาจารย์บอกนะ บอกว่าอยากจะเชิญชวน
อืม
พี่น้องชาวพุทธเนี่ยนะครับ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องมีกำลังทรัพย์
ครับ
ค่ะ
นะ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
ครับ
บางคนบอกเข้าวัดฉันก็อยากจะบริจาค อยากจะสร้างนู่นสร้าง
ครับ
อืม
นี่ที่ทางวัดเนี่ยเขากำลังจัดสร้างอยู่
ครับ
ค่ะ
แต่บางทีเนี่ย โอ้โฮ เงินในกระเป๋านะ
ไม่มีอะ มีใจอะ
เนาะ
ได้ไหมอะ
แต่มีใจอะ ก็ ก็
อ่า
อืม
เป็นลักษณะที่ ที่อาจารย์เชิญชวน
ค่ะ
แล้ว แล้วกิจกรรมที่ ที่ทางมูลนิธิพุทธภูมิธรรมทำนี่จะเป็นด้านไหนยังไงอะครับอาจารย์?
คือขออนุญาตกราบเรียนนะฮะว่าพุทธภูมิธรรมนั้นนะครับมีวัตถุประสงค์สามเรื่องหลัก
อืม
หนึ่งก็คือการช่วยเหลือ ทำนุบำรุงสืบสานพระพุทธศาสนา
ครับ
สองคือการ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
อืม
นะครับให้พ้นจากความเดือดร้อนและอันตรายนะครับโดยอยากจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการศึกษาและก็ด้านสุขภาพ
อ๋อ
และสามคือด้านสรรพสัตว์นะครับซึ่งเราจะมีการวางแผนงานอย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็ทำทั้งสามเรื่องนี้ไปพร้อมกัน
ครับ อืม
แต่ในการนั้นใกล้นี้นะฮะก็จะมีกิจกรรมอันสำคัญที่อยากจะกราบเรียน ผู้ชมรายการผู้มีบุญวาสนาบารมีทุกท่านว่า ในปีนี้นะฮะเป็นปีเข้าพรรษาที่สำคัญนะครับและอยากจะเชิญชวนทุกท่านว่าชวนทุกท่านมาร่วมกันบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนา
อืม
โดยเฉพาะย่อสุดของการสร้างบารมีก็คือย่อสุดคือการบำเพ็ญภาวนา การบำเพ็ญภาวนานั้นนะฮะมีญาติธรรมหลายท่านสงสัยมาก
อืม
ว่าได้บุญยังไงเรานั่งเฉยๆแล้วเราได้บุญยังไง
บำเพ็ญภาวนา
อืม
บำเพ็ญภาวนา คือเหมือนนั่งสมาธิ
อ่า
อย่างงั้นเหรอครับ?
อ่านั่งสมาธิเพื่อเกิดปัญญา
ค่ะ
อ๋อ โอเค
เพราะว่าการบำเพ็ญภาวนาเนี่ยคือการขัดเกลาจิตใจทำให้เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนจิตใจ เพื่อจิตใจเราดีแล้ว วาจาก็ดี
อืม
การกระทำก็ดีตามเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านว่าในวันที่
ครับ
เก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์นะครับมูลนิธิพุทธภูมิธรรมนะครับก็ได้รับความกรุณานะครับจากท่านพระราชยานกวีท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระรามเก้านะครับในการอนุเคราะห์ในการที่จะปฏิบัติธรรมณธรรมสถานวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะครับก็จะมีกิจกรรมการตักบาตรนะครับถวายคณะสงฆ์นะครับเวลาศูนย์หกสามศูนย์
อืม อืม
น
ครับ
และปฏิบัติธรรมทั้งวันจนถึงเย็นนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าท่านใดที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือโชคดีได้รับชมรายการในวันนี้นะครับถ้าสนใจที่จะร่วมกิจกรรมนะครับซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ครับ อ้อ อา ๆ โอ
ค่ะ
นะครับทางนี้เนี่ยมูลนิธิจะร่วมบุญดูแลนะครับมีอาหารเช้าอาหารเที่ยงและสำคัญไม่พอเพียงปฏิบัติธรรม
เคครับ โอ้ครับ อืม
แต่เราจะชวนญาติธรรมเนี่ยทำกิจกรรมจิตอาสา
อื
ก็คือ
อืม
ม
ตอบโจทย์ว่าทำบุญไม่ต้องใช้เงินนะครับแต่
ค่ะ
<chuckles>
เราจะชวนกันก็คือทำความสะอาดวัด
อืม
นะฮะการทำความสะอาดวัดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะก็เป็นกุศโลบายเพื่อให้ย้อนกลับมาดูตนเองมาดูจิตใจก็คือเป็นการปัดกวาดกิเลสในใจตนด้วย
อืม ค่ะ อืม
อืม
นะฮะแล้วบางท่านบอกว่าเออเราเราไม่มีเวลาจะทำยังไง
ค่ะ
อือ ๆ ๆ
ก็สามารถติดตามได้ช่องทางช่องทางนะครับของมูลที่พุทธภูมิธรรมนะครับซึ่งจะมีเพจ Facebook นะครับชื่อว่ามูลนิธิพุทธภูมิธรรมเลยนะครับแล้วก็มี ไลน์ Official Account นะครับ ไลน์ ไอ ดี at บี บี ดี เอฟ นะครับก็จะเป็นช่องทางที่เราจะประกาศงานบุญต่างๆ
ค่ะ
แต่สำคัญเลยนะฮะถ้าท่านใดมีโอกาสผมกราบเรียนว่าติดตามทางสื่อเรารับความรู้ความสุขและบุญด้วยอายตนะทางเดียวก็คือตา
อืม อืม
นะครับแต่อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาเปิดรับพลังบุญอย่างเต็มเปี่ยมทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยการมาร่วมพลังบุญกับมูลนิธิพุทธภูมิธรรมกราบเรียนนะฮะว่ามูลนิธิพุทธภูมิธรรมนะฮะผมเป็นเพียงสื่อกลางแล้ววันนี้มาเป็นตัวแทนของคณะกรรมการทุกท่านเพื่อที่จะมาบอกบุญเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะฮะถ้าเราทำความดีนะครับตั้งใจอย่างแท้จริงไม่ว่าอาชีพใดอย่างที่บอกว่าเมื่อพลังบุญเราเกิดขึ้นเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยอะไรที่เราอยากได้มันจะมา
อืม ครับ อืม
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 บุญคือพลังงานแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
ครับ
ดึงดูดความดีดึงดูดความสำเร็จแม้กระทั่งดึงดูดดึงดูดทรัพย์ก็จะมา
เออ
จากการที่เราเป็นคนดีเพราะพอเราเป็นคนดีแล้วเราก็จะเป็นที่เชื่อถือเป็นที่ศรัทธาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับอย่างเช่นพิธีกรทั้งสองท่านนะครับวันนี้ก็
ครับ อืม โอ้โฮสาธุครับ <chuckles>
สาธุ
ได้มาอนุโมทนาบุญกันในวันนี้ครับ
อืม เนี่ยครับ เฟซบุ๊กของทางมูลนิธิใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
มูลนิธิพุทธภูมิธรรม ท่านผู้ชม
ครับ
เอ๊ะ เราสามารถมีส่วนร่วม ร่วมทำบุญกันได้อย่างไร ช่องทางไหนบ้าง ท่านผู้ชมเข้าไปดูในเฟซบุ๊กนี้ ที่วัดพระรามเก้านี่วันไหนนะครับอาจารย์ย้ำอีกทีหนึ่ง
วันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้
อ๋อ เสาร์หน้า
ค่ะ จำกัดจำนวนไหมคะ
ครับ
หรือว่าไปได้เลย?
ก็ จำนวนในการตักบาตรไม่ไม่จำกัดเลยครับส่วน
ค่ะ
ผู้ที่ประสงค์จะร่วมคอร์สปฏิบัติธรรมเนื่องด้วย
ค่ะ
อือๆๆ
พื้นที่เนี่ยมีพื้นที่อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเชิญให้ให้ท่านได้แจ้งเข้ามาใน ไลน์ Official Account ว่ามี
ค่ะ
โอเค
ความประสงค์ที่จะไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
นะครับและการปฏิบัติธรรมรอบนั้นเนี่ยโชคดีมาก
อืม
ท่านพระราชยานกวีได้กรุณามาเทศนาธรรมเองเลยมาสอนเองแล้วเหมาะกับคนรุ่นใหม่เพราะว่าเป็นคอร์สวันเดียว
อืม ค่ะ
ครับ
ศูนย์หกสามศูนย์ ถึง สิบแปดศูนย์ศูนย์ หกโมงเช้า
อืม
หกโมงเย็น
ครับ
นะครับยังไงพิธีกรทั้งสองท่านว่าง ก็อยากเชิญไปด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราจะนำคนเนี่ยเราต้องเป็นตัวอย่างก่อน
โอ้ยินดีเลยครับ อืม ใช่
การที่เราเป็นผู้นำทางสื่อผู้นำสังคมต่างๆเราต้องพาตัวเองไปปฏิบัติก่อนพอไปปฏิบัติแล้วเนี่ยเราถึงจะเป็น
อืม
สามารถนำมาบอก ผู้ผู้คนได้อย่างเต็มกำลังนะครับแล้วก็กราบเรียนว่า
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยฮะทั้งสองท่านที่ให้โอกาสมาบอกบุญนะฮะ
<chuckles> ยินดีครับอาจารย์ ครับ อาจารย์ครับ สุดท้ายเนี่ย เนื่องจากมูลนิธิพุทธภูมิธรรมเป็นองค์กรฆราวาส
ครับ
นะฮะ อย่างอาจารย์เนี่ยถือศีลห้ามาตลอดเลย แต่บางคนบอกว่า โอ้โฮ ศีลห้าบางทีทำไม่ได้อะ แล้วถ้าเราอยากได้บุญได้กุศลน่ะ แค่พูดดีทำดีพอไหมครับ ได้บุญไหมครับ?
ก็กลับกลับเรียนนะฮะว่าคำว่าบุญเนี่ย บุญแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็เขาเรียกว่ามีตั้งแต่หยาบไปละเอียด
อืม
เริ่มจากทานก่อนนะครับทานก็คือฐานของฆราวาสทานเนี่ยก็คือการเผื่อแผ่ทานไม่จำเป็นต้องเป็นเงิน
อืม
ให้ธรรมทานให้อภัยทานนะครับต่างๆก็เป็นเป็นบุญและศีลศีลก็เป็นการขัดเกลาขั้นกลางขึ้นมา
อืม
นะครับหากว่าถ้าผิดพลาดไปแล้วก็อาราธนาตั้งใจใหม่แต่ทำให้บริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็เรื่องของการภาวนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดดีพูดดีก็คือจริงๆแล้วก็อยู่ในหลักศีลห้า
ครับ อืม อืม เออ
นะครับก็คือไม่ไม่พูดปด
อืม
เออๆ
ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดอะไรต่างๆก็อยู่ในหลักศีลห้าเท่านั้นเองครับ
ๆ ๆๆ <chuckles> เออ นะ พื้นฐานเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่า แต่ละวันเราตื่นขึ้นมาอยู่กับคนในครอบครัวไปใช้ชีวิตที่ทำงาน
ครับ
ออกไปทำงานหาเงิน ลองเตือนสติตัวเอง คิดดี พูดดี วันนี้คิดดี พูดดี แต่จะเตือนสติแบบนี้ได้ ผมว่าต้องมีสติเนาะ ที่อาจารย์บอกว่าต้องนั่งสมาธิ ใช่ไหม ก็ ก็ ก็จะช่วยทำให้เรามีสติได้เนาะ
อ่ะ ใช่ครับ
ครับ อ่ะ ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวฝากเอาไว้นะฮะ มูลนิธิพุทธภูมิธรรม ท่านผู้ชมเข้าไปดูรายละเอียดใน Facebook พิมพ์ชื่อนี้ได้เลยนะครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เอาละฮะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ อาจารย์วิจักร สองจันทร์ ประธานมูลนิธิพุทธภูมิธรรม ให้เกียรติมาแบ่งปันแชร์เรื่องของการทำบุญในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่
อาจารย์
ครับขอบคุณครับ
ะ